combo น่าจะแบบว่าหลากหลายแน่เลยสำหรับผลนี้ ผลบิ๊กมัม ช็อตเรียบร้อยบ๊ายบาย โอ้โห โดนเหรออุ๊ยเจ็บนะไอ้หนุ่มนี่เจ็บนะ หนุ่มนี่เจ็บนะครับเอายิงไปต่ออุ๊ยโดนบ๊ายบายสิคะถ้าโดน คือ skill V บอกเลยว่าถ้าโดนเมื่อไหร่ถ้าติดเมื่อไหร่นะครับอย่างน้อยก็แบบว่าเกือบครึ่งหลอดพระอาทิตย์ใส่แว่นตาบอกเลยว่าโคตรจ้าบส่วนก้อนเมฆทำหน้าตาบึ้งบึ้งขึมขึมปวดขี้หรือเปล่าเนี่ยเอาละครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หน้าตาหล่อสวยน่ารักตะมุตะมิคีโมจิทุกคนนะครับผมกลับมาอยู่กับพี่นะครับน้องๆ Jamemy นะครับแล้วในวันนี้ก็เป็นวันที่แบบว่าฤกษ์งามยามดีมากเลยนะครับน้องๆในวันนี้ Blox Fruits ทำการอัปเดต17แล้วเย้ ตบมือสิครับน้องๆดีใจขนาดนี้ก็เฮ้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 โชก้าไปหนึ่งทีละกันโชก้าไปหนึ่งทีละกันโชก้าไปหนึ่งทีละกันนี่โอ้โห Blox Fruits อัปเดตแล้วครับคือแบบว่ากว่าจะอัปเดตได้บอกเลยว่าแทบจะแบบสูญสลายไปจากโลกนี้นะครับทุกคนคือมันค่อนข้างจะใช้เวลานะครับแล้วในวันนี้ก็ตามชื่อคลิปที่น้องเห็นกันเลยครับในวันนี้นะครับทุกคนพี่จะมาทำการล่าค่าหัวด้วยผลบิ๊กมัมนะครับผมซึ่งก็เป็นผลใหม่ที่เข้ามานะครับซึ่งผลบิ๊กมัมเนี่ยพี่ก็ยังไม่เคยทำการเอาไปล่าค่าหัวนะครับซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกแล้วก็เป็นการเล่นผลบิ๊กมัมครั้งแรกนะครับน้องๆเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้จะสามารถฆ่าคนได้หรือเปล่านะครับแต่ต้องบอกน้องๆที่น่ารักก่อนนะครับการเล่นผลบิ๊กมัมครั้งแรกพี่ไม่มี combo นะครับทุกคนฉะนั้นอย่าว่าพี่นะครับแบบว่าพี่เจมส์ครับทำไมไม่ใช้ combo นู้นพี่เจมส์ครับทำไมไม่ใช้ combo นี้พี่เล่นครั้งแรกนะครับน้องอย่าว่าพี่นะครับเดี๋ยวก่อนจะไปทำการล่าค่าหัวนะครับทุกคนมาทำการรีวิว skill กันก่อนนะครับทุกคน skill บิ๊กมัมนะครับทุกคน passive เนี่ยก็จะเป็นการแบบว่าถ้าเราทำการฆ่ามอนหรือว่าฆ่าคนนะครับน้องๆมันจะให้วิญญาณเรามานะครับทุกคนวิญญาณก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ไปทำการฆ่ามอนโชว์น้องนะครับทำการฆ่ามอนก่อนละกันปึ๊บปึ๊บมอนแป๊บนึงนะอย่ามีคนมาลาดนะครับอย่ามีคนมาลาดนะพี่กลัวจังเลยปึ๊บปึ๊บ มอนตายยังเอ่ย มอนยังไม่ตายนะครับเอ้าโดนไฟ burn ตายไหมเรียบร้อยเมื่อมอนตายเอ้าแล้วทำไมวิญญาณมันไม่ขึ้นมาสักคน สงสัยจะมีอะไรผิดพลาดนะครับเดี๋ยวขอลองใหม่สิเดี๋ยวขอลองอีกทีนึงนะครับปึ๊บไปโอเคนี่ไงทุกคนวิญญาณขึ้นมาแล้วนะครับน้องๆคือวิญญาณเนี่ยมันจะเต็มทั้งหมด9ครั้งนะครับทุกคนซึ่งถามว่ามีวิญญาณแล้วมันสามารถเอาไปทำอะไรได้นะครับทุกคนถ้าเรามีวิญญาณแล้วทำการกดคลิกซ้ายมันจะเป็นการแบบว่าเรียกพวก พืชเรียกพวกต้นไม้มันนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ก็ทำการกดคลิกซ้ายเพื่อทำการเรียกก่อนนะครับผมทำการกดคลิกซ้ายเลยปุ๊บนี่ ซึ่งพืชตัวนี้ก็จะให้เลือดเรานะครับน้องๆก็จะให้เลือดเรานะครับดีมากเลยโอเคเดี๋ยวขอกดต่อนะครับผมโอเคทุกคนซึ่งดอกทานตะวันนี้นะครับจะทำ damage ปล่อยพิษนะครับทุกคนทำการกดต่อแล้วครับปึ๊บไม่เอาอันนี้สิอันนี้เป็นการปล่อยพิษนะครับขอต้นไม้หน่อยต้นไม้ไม่ออกเลยทุกคนครับต้นไม้ไม่ออกเลยนะครับอ้าวหมดแล้วนี่ไงต้นไม้ออกแล้วทุกคนซึ่งต้นไม้นะครับมันจะทำการล็อกศัตรูนะครับน้องๆซึ่งบอกเลยว่าโหดมากดีมากนะครับทุกคนโอเคในเรื่อง passive ก็จบกันไปแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวมาทำการดู skill กันก่อนดีกว่าทุกคน skill Z นะครับทำการ ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ก็พูดไม่ถูกนะครับ skill X ก็เป็นการ โอเคยิงเป็นลูกไฟของพระอาทิตย์หรือเปล่าวิหล่อจัง <laughs> พระอาทิตย์นะครับทุกคน skill C ก็ ประมาณนี้เลยครับน้องๆบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ skill V ultimate ก็เป็นการ อลังการงานทรงงานสร้างมากนะจ๊ะทุกคนและ skill F ก็เป็นการขี่ก้อนเมฆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยซึ่งดูคร่าวๆเนี่ยก็คิดว่าผลมันน่าจะแบบว่าโกงนะครับน้องคือแบบไม่ต้องพึ่ง combo ก็สามารถฆ่าคนหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันนะครับงั้นเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับน้องๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้พี่เจมส์ทำการเล่นผลบิ๊กมัมล่าค่าหัวครั้งแรกจะสามารถฆ่าคนในเซิร์ฟได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับน้องๆก่อนไปฝากกดไลค์ให้ด้วยเด้อไปกันเลยทุกคนลุย
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情線。
น้องๆ คนไหนที่กำลังหาร้านดีๆ งั้นพี่เจมส์แนะนำนี่เลยร้าน Easy Farm ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆของ Roblox และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้น และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และทางนี้เขามีบริการเติม Robux VP rate 5.5 ด้วยครับน้องๆ หรือมากกว่านี้นะครับน้องๆ พี่แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปจัดแล้วครับน้องๆ ใครสนใจก็ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมกลับมาแล้วนะครับน้องๆ ซึ่งเซตในวันนี้พี่ทำการเล่นเป็นเจ้าหมัดสายฟ้าผลบิ๊กมัมดาบโพลแล้วก็ปืนคาบูชันนะครับมาเดี๋ยวเรามาหาล่าค่าหัวกันดีกว่านะครับผมอยากจะรู้ว่าผลนี้มันจะเกรียนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมอ้าวมีคนเซิงกันซะแล้วมาหนึ่งหนึ่งกันดีกว่าแม่สาวน้อยเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับพี่ก็ skill ไม่ค่อยจะเป็นด้วยอ่ะไม่รู้นะครับว่า skill ไหนควรจะมาก่อนมาหลังนะ แต่ก็เดี๋ยวลองดู โอ้แหลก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 คนเยอะ skill มันสวยนะครับมันเลยแบบว่ากิน เอฟเฟกต์นิดหน่อยความพี่ก็ไม่ค่อยจะแรงด้วยประเด็น เจอกับทรายตึงงั้นเหรอ น่าตึงเปี้ยนได้เลย โอเคใจเย็นใจเย็น เอาโดนเหรอ อุ้ยทุกคน combo เลยวะเนี่ย combo ลูกมั่วเหรอเมื่อกี้ combo ลูกมั่วเหรอครับ เล่นสักเกือบตายเฮ้ยแรงนะเนี่ยแรงนะเมื่อกี้ เรียบร้อยตายเลย combo มั่วๆแต่บอกเลยว่าถ้า combo เป็น combo ติดแรงนะครับแรงมากด้วยทุกคนโอ้โห เดี๋ยวขอลองใหม่สิเมื่อกี้อาจจะฟลุกนะครับเดี๋ยวขอลองใหม่นะครับผมเอาเป็นจับน้องคนนี้ไหมน้องคนนี้สู้กับพี่ไหมหรือจะเป็นคนนี้ดีเอาตรงๆคนไหนก็ได้นะครับคนนี้ก็ได้มาคนนี้ก็ได้มาพี่ก็พร้อมชนนะครับบอกเลยถึงไม่ใช่ชลบุรีแต่พี่ก็พร้อมใส่พร้อมชนนะเพิ่มตันมา เอาโดนโดนโดน ขนาดโดนแบบว่าไม่เต็มยังแรงเลยเมื่อกี้เห็นไหมทุกคน รู้สึกจะติดใจนะครับในความแรงของผลบิ๊กมัม ปึ๊บโอเค โอเค skill มั่วๆไปทุกคนไม่ต้องพึ่ง combo นะครับเพราะว่าไม่มี <laughs> ไม่มีแล้วก็ไม่รู้ด้วย ไม่ตายงั้นเหรอ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วช็อตนี้ ปึ๊บปึ๊บ โดนไหมโดนไหมโดนเหรอโดนเหรอ โอ้โห ปึ๊บ อ้าวเข้ามาโดนเต็มเต็ม <laughs> โอ้โหพร้อมกับรากต้นไม้ต้นไม้ปีศาจโอ้โห ยิ้มให้เจมเหรอ <laughs> มันหวานมันหวานทุกคน skill มั่วๆยังฆ่าคนได้ด้วยนะครับจะสู้ต่อไหมเอามาสิสู้ต่อก็ได้นะกำลังมันเลยกำลังมันเลยนะครับถ้าใครรู้ combo ของไอ้เจ้าผลบิ๊กมัมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเดี๋ยวจะไปไล่อ่านนะครับทุกคนถ้าว่างๆนะ รอบนี้เจอกับมังกรใช่ไหมโอเคพารามิเซียเจอกับโซออน สัตว์ในตำนานแต่ไม่หวั่นหรอก skill V จะแรงมากเลยเอ้ยอย่าเพิ่งเข้ามายุ่งนะพ่อหนุ่มใจเย็นนะทีละคนนะอย่าลุมพี่นะคะพี่ก็ไม่ได้เก่งเด้อ รำพัง1-1พี่ยังจะแพ้เลยนะครับถ้ามาลุมพี่ยังไงก็ตายนะครับบอกเลย โหก้อนเมฆ แล้วก็พระอาทิตย์ลอยตามพี่มา เฮ้ยมีคนมันมีคนอันเนี้ยสักคน มีคนแจมอะครับไม่เอาซี่อย่าแจมกันเด้ออ่ะทำการลากคนมาตรงนี้ดีกว่าตรงนู้นคนเยอะลากมาตรงนี้ดีกว่ามาตามคอยมาอ้าวไม่มีใครตามพี่เจมมาสักคนโอเคโอเคไม่เป็นไรละกันหาสู้กับคนใหม่ก็ได้ไม่ง้อนะ สนใจสู้กันเปล่าชุดนอนใช่ไหมอย่ายุ่งใช่ครับมาสู้กันมา สู้กันไหมสู้กันไหมสู้กับเราไหมครับพี่เขา PVP อยู่เองพูดถูกคำน้องชายเองพูดถูก1-1กันพ่อนมสนใจสู้กันไหมครับยุ่งเพื่อน1-1มาสิใครก็ได้บอกเลยนะครับพร้อมจะแจกค่าหัวเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต้องบอกว่าพร้อมจะแบบราค่าหัวมากกว่านะ ฉีดลำตาไม่โดนฉีดลูกตาของเจ้า อันนี้ไม่โดนนะครับแต่ไม่เป็นไร ไปไหนแล้วอะนี่ไงจับมาก่อน อุ้ย combo มั่ว combo มั่วแต่ว่าติดอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย combo น่าจะแบบว่าหลากหลายแน่เลยสำหรับผลนี้ ผลบิ๊กมัม ช็อตเรียบร้อยบ๊ายบาย โอ้โห ขนาดเล่นไม่เป็น skill มั่วๆยังฆ่าได้ยังตายเลยนะครับน้องๆลองคิดว่าถ้าเกิดผลนี้ไปอยู่กับคนที่แบบว่าเก่งๆมี combo โหดๆมันจะโกงมันจะเกรียนขนาดไหนครับแค่นี้มันก็โกงมากๆแล้วอะเอาอยากแก้มืองั้นเหรอโอเคได้ครับมาสิเดี๋ยวขอต่อนะครับทุกคนเพราะว่าผลใหม่เข้ามามันก็มันนะครับไม่ต้องพูดเยอะแล้วกันทุกคนเล่นต่อเลยนะ ไม่ต้องแบบอธิบายให้มันเสียความเรามาล่าต่อเลยดีกว่า โอ้โดน combo โดน combo ระวังระวัง โอ้ยเจ็บเจ็บโดนไฟ burn ตูด <laughs> โดนไฟ burn ตูดนะครับ สวย โดนเหรออุ้ยเจ็บนะไอ้หนุ่มนี่เจ็บนะ หนุ่มนี่เจ็บนะครับเอายิงไปต่ออุ้ยโดน bye bye สิคะถ้าโดน คือ skill V บอกเลยว่าถ้าโดนเมื่อไหร่ถ้าติดเมื่อไหร่นะครับอย่างน้อยก็แบบว่าเกือบครึ่งหลอดนะครับผมแรงมากเลยสวัสดีพ่อหนุ่มเสื้อแดง clan Jamemy ด้วยเหรออุ๊ยมีลูก clan พี่อยู่ในเซิร์ฟด้วยเหรอโอ้โหดูใส่เสื้อทุกคนใส่เสื้อคือแบบว่าใส่เสื้อ Jamemy กางเกง Jamemy เท่มากเลยเท่มากเลยยังไงถ้าใครอยากซื้อเสื้อพี่กางเกงพี่ไปซื้อที่กลุ่มพี่ได้นะครับทุกคนลิงก์กลุ่มใต้คลิปเลยนะครับขอขายของหน่อยละกันนะครับผมอยากมี Robux นะครับเดี๋ยวมาหาเซิงต่อมาหาสู้ต่อดีกว่าอะเรามีทำการสู้กับลูก clan พี่ละกันนะมาลูก clan มาเรามาสู้กันดีกว่าน้องชาย ปึ๊บปึ๊บ เอ้ยไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ต้องเป็นคนนี้สิมาสู้กันมาสู้กัน เริ่มเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค skill Z แล้วก็ V ทำ combo น่าจะไม่ทันนะครับช้าไป เล่นๆไปแล้วก็พยายามเรียนรู้ combo ไปด้วยนะครับ โดน ลูกสมุนจงออกมาพับพับพับนี่เรียกลูกสมุนหน่อยละกันทุกคนอย่างโกงอะครับผมอะไรมันจะโกงขนาดนี้เนี่ย เลือดจงกลับมาให้ป้าป่าซะดีๆขอเลือดหน่อยครับอ่ะเรียบร้อยเลือดเข้ามาแล้ว อาจจะเข้าไม่เยอะแต่ก็ถ้าเข้านานเดี๋ยวก็เยอะนะครับ skill หากิน ทำไม่ได้นะครับล็อกไม่โดนไม่ทัน โอ้โหเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้โหเรียบร้อยลูก clan พี่มันก็โหดเกินไปนะครับทุกคนจริงๆใครเป็นลูก clan พี่ก็แปลว่าโหดกับพี่ทุกคนนะครับเพราะว่าเทชนะพี่นะครับน้องๆเฮ้ยแพ้ลูก clan อีกแล้วบักเจมเนี่ยคือแบบมันช่างอ่อนดอยซะเหลือเกินนะครับแต่ไม่เป็นไรละกันทุกคนในเมื่อเราเล่นครั้งแรกเราได้ขนาดนี้ก็ถือได้ว่าโหดแล้วนะครับผมอยากจะหาสู้ต่อจัง สนใจสู้กันใหม่ไหมมาสู้กันใหม่ดีกว่านะครับอยากสู้ต่อนะครับผมขออีกสักหนึ่งคนละกันนะครับกำลังแบบว่าอยากเล่นนะครับผมมาไอ้หนุ่มมาต่อกันเลยปิ้วแล้วใครพิมพ์ easy เนี่ยลาน easy ลูก clan พี่หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวทำไมลูก clan พี่มันช่างแบบว่า skill ปากรุนแรงจังเลยอย่า skill ปากกันนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่น่ารักนะ โอเค อย่ามีคนเข้ามาแจมนะครับขอหนึ่งหนึ่งก่อนนะไอ้หนุ่ม skill แบบไม่กี่ทีก็แบบเลื่อนหายไปครึ่งหลอดแล้วอะ ถ้า skill ultimate โดนนะบอกเลยว่า โคตรแรง อ้าวเรียบร้อยสิเรียบร้อยสิอย่างนี้หลบได้อีกเหรอ ยังก็ตึงเกินอ้าวโดนต้นไม้จับ โดนต้นไม้จับอะเรียกลูกสมุนมาก่อนละกันนี้ ทำการเรียกวิญญาณมาก่อนนะครับเรียกมาทีละตัวสวยทีละตัวสองตัว ไปไหนแล้ววะ ปึ๊บปึ๊บอยู่ข้างบนใช่ไหม ปึ๊บอ้าว ulti ไปเรียบร้อยโดนไหม bye bye อ้าวนุกก็โดนทุกคนไม่โดนนะครับโอ้ย bye bye ฟรีเลยเมื่อกี้ เอ้าทำไมน้องเขาตายโดนใครมาลาดเนี่ย โดนลาดเฉยเลย ใครมันมาลาดกันนะครับเดี๋ยวขอหาสู้ต่ออีกสักคนสุดท้ายนะครับทุกคนซึ่งคนสุดท้ายนี้พี่ขอสู้กับน้องคนนี้ละกันนะมาหนึ่งหนึ่งกันดีกว่าไอ้หนุ่มหนุ่มน้อยมาหนึ่งหนึ่งกันนะครับมาเรามาสู้กัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวถ้าสู้กับคนนี้จบพี่จะมาทำการสรุปกันนะครับว่าผลนี้เป็นยังไงนะ แต่ขอเอาให้จบก่อน2 skill ครึ่งหลอด เป็นยังไงล่ะครับ คลิปนี้มีแต่คำโกงโกงเกียนเกียน ก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคนมันโกงจริงนะครับก็อย่างที่เห็นตามภาพตามคลิปเลยนะครับน้องๆโอ้โหอะไรมันจะโกงขนาดนี้เนี่ยโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับก็มาทำการสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับน้องๆพี่พูดตามตรงตามความรู้สึกจากใจจริงๆของพี่นะครับผลบิ๊กมัมถามว่า damage แรงไหมโกงไหมตอบตามตรงคือแรงมากโกงมากนะครับน้องแต่ข้อเสียของมันคือมันต้องฝึกก่อนนะครับมันต้องฝึกมันต้องมี combo นะครับทุกคนคือถ้า combo ได้เนี่ยบอกเลยว่ามันจะโกงมากๆจะโกงกว่านี้นะครับแต่พี่คือแบบเล่นครั้งแรกไม่มี combo ไงทุกคนคือแบบเล่นมั่วๆนะครับพี่ก็เลยไม่ค่อยจะเก่งนะครับน้องๆแต่ก็เล่นครั้งแรกถ้าได้3คนก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าดีแล้วนะครับทุกคนสำหรับคนเล่นครั้งแรกนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เจมส์ด้วยนะครับน้องๆเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันทุกคนคลิปหน้าก็เดี๋ยวอัดต่อกันเลยนะครับทุกคนอัดต่อกันเลยนะครับน้องๆคลิปต่อไปก็คงจะแบบว่าเป็น ดาบบิ๊กมัมล่าค่าหัวนะครับผมแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมทุกคนเจอกันครับน้องๆไปแล้วจุ้ย